นี่ถ้ำค้างคาวนะครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น แหล่งท่องเที่ยว
เต็งอยู่บนหัว
แห่งใหม่
ขึ้นบนหัวด้วย
ของจังหวัดขอนแก่นนะครับจริงๆมีมานานแล้วนะครับแต่ว่า เพิ่งมา ประชาสัมพันธ์หรือว่า เป็นที่รู้จักกัน ในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา
เต็งก็ขนลุก
มีแหล่งท่องเที่ยวมีที่พักนะมีรีสอร์ท เป็นลักษณะจุดเด่นจุดขายก็คือหน้าผานะที่มาของ ที่ชื่อว่า ภูผาม่านนะครับอันนี้ก็เป็นที่หนึ่งคือ ถ้ำค้างคาวนะช่วงเวลา ของ สิบแปดนาฬิกาทุกวันนะครับ ครับค้างคาวเป็นล้านๆตัวนะครับออกมาจาก ถ้ำบริเวณนี้เขาเรียกว่าถ้ำพระ นะครับแถวนี้จะมีวัดนะเรียกว่าวัด เขาถ้ำพระอยู่ นี่ครับสายยาวไปนู่นครับ นะใครมีโอกาสผ่านมาก็เชิญนะครับมีที่พัก มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีวิวสวยๆ นะภูเขาภูผา จุดเช็คอินต่างๆนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับก็เยอะมากครับนักท่องเที่ยว นี่ครับนักท่องเที่ยวที่มาถ่าย นี่เดี๋ยวจะ ออกอย่างนี้เป็น เวลานานครับ อย่างน้อยเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง นะมีมานานมากแล้ว